สวัสดีค่ะพบกับนักข่าวพลเมือง C Reporter กับวิภาพรวัฒนาวิทย์ค่ะพื้นที่สาธารณะที่คุณผู้ชมสามารถแบ่งปันเรื่องราวใกล้ตัวคุณมาได้ที่นี่คุณผู้ชมคะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนใต้และกำลังได้รับความสนใจนะคะหนึ่งในนั้นคือกรณีที่นักศึกษาและบัณฑิตมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปแบบไม่แจ้งข้อกล่าวหาและไม่ทราบที่คุมขังเมื่อช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะเหตุการณ์ในครั้งนี้นักข่าวพลเมือง C Reporter กลุ่ม Activist Media ได้มีรายงานการจัดกิจกรรมปล่อยตัวเพื่อนเราที่นราธิวาสซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นโดยกลุ่มเพอร์มัสทั่วประเทศนะคะเพื่อเป็นการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับเพื่อนนักศึกษาที่ถูกคุมขังและยังเป็นการให้กำลังใจเพื่อนนักศึกษาที่นราธิวาสค่ะ
วันนี้นะครับเรามาให้กำลังใจจะฝากอะไรฝากจดหมายให้กับเพื่อนเราที่อยู่ในค่ายที่อยู่ในถูกจับกุมอยู่นะครับตอนนี้นะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้นะครับผมในตัวแทนปรมัสหาดใหญ่นะครับก็คือสหพันธ์นิสิตนักศึกษาเยาวชนปัตตานีนะครับที่อยู่หาดใหญ่นะครับวันนี้เรามีหนึ่งแคมเปญนะครับที่เกี่ยวกับ การปล่อยตัวแคมเปญ การปล่อยตัวเพื่อนเราที่นราธิวาสนะครับก็วันนี้เรามีการเขียนบอร์ดโพสต์อิทนะครับที่เกี่ยวกับ ให้กำลังใจหรือว่าเราจะฝากจดหมายอะไรกับเพื่อนเราที่อยู่ในการคุมตัวของเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็วันนี้ก็ได้รับการร่วมมือจากพี่ๆน้องๆจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ก็เป็นอย่างดีครับ
นะครับทุกท่านนะครับมาร่วมแสดงความคิดเห็นโดยการเขียน Post-it นะครับ
Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, Assalamualaikum. Nama saya Isafan bin Azhari, datang daripada Kolej Wisas, Perak lah, asal Kelantan. Saya alhamdulillah lah projek ni bagi saya kata satu benda yang perlu dibuat. Sebab kita student, yang saya dapat maklumat bahawa student ditangkap. Sedangkan student ni belajar, tiba-tiba dikaitkan dengan kata perkara-perkara yang tidak sihat, seperti bom apa semua. Jadi saya menyokong sepenuhnya dan saya mengharapkan kerajaan Thailand membebaskan rakan-rakan saya yang dipenjara tu lah. Okey, terima kasih.
ขณะเดียวกันอธิการบดีมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่เกิดขึ้นนี้ด้วยนะคะ
ในวันแถลงข่าวที่มหาลัยนะคะ ก็คือเขาจะควบคุมตัวในช่วงแรกนั้น7 วันตาม กฎอัยการศึกที่ว่า แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไม่เกิน 30 วันค่ะ แต่ในเรื่องก็คือเขาจะพยายามเร่งดำเนินการเพื่อที่จะไม่ให้กระทบกับการเรียนของนักศึกษานะคะ เพราะเราก็เป็นห่วงประเด็นนี้เหมือนกัน คือเนื่องจากตัวดิฉันเองเป็นห่วงเด็กซึ่งเป็นลูกศิษย์ของเราอยู่แล้วอะค่ะ ให้ ใช้ความเป็นธรรมนะคะ แล้วก็ดูแลเด็กเหมือนลูกหลานของเราอะค่ะ แล้วให้คำนึงถึงสิ่งที่จะกระทบตามมากับเด็กด้วยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนหรือว่า ตอนที่เขากลับมาแล้วเขาจะต้องตอบคำถาม หลายๆคนนะคะ
เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับนักข่าวพลเมือง ด้วยการแบ่งปันมุมมองและเรื่องราวใกล้ตัวของคุณ ผ่านทาง facebook.com/citizenthaipbs หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ 0949761285 และกลับมาพบกับ C Reporter ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ